New Normal เหรอคะ
New Normal ค่ะเห็นไหมคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมไม่เชื่อไงว่าเราอ่ะเดินทางโดยรถนะ
ใช่เราเดินทางด้วยรถนะคะตอนนี้เรามาอยู่ถึงอยุธยาแล้วนะคะท่านผู้ชมเราก็จะมาแวะทานข้าวที่บ้านตะโกลายนะคะ
ฮะ ค่ะ อืม ร้านตะโกลายโอเคเชิญค่ะ
ก็คือชีวิต New Model ก็ New Normal ก็คือต้องใส่หน้ากากพอดี
ต้องใส่หน้ากากตลอด ออกจากบ้าน
เมื่อกี้ก็ใส่เฟซชิลด์แล้วแต่เดี๋ยวนี้จะทานข้าวก็เลยต้องใส่แว่นนะคะแล้วก็จะต้องมี
อ่าค่ะ อืม อืม
หน้ากากตลอดเวลานะคะท่านผู้ชม
ค่ะเชิญค่ะ ดีใจใช่ไหมคะได้เที่ยวแล้วค่ะเก็บตัวมา3 เดือน
ทริป NewNormal นะครับของ2ตอของเรานะครับ เริ่มออกเดินทางกันแล้วครับ หลังจากต้องอยู่บ้านมากกว่า 3 เดือนนะครับ
คืออะไรคะ
กุ้งหลนกุ้งหลนค่ะ
กุ้งหลนเหรอ อ๋อเพิ่งเคยเห็นนะเคยเห็นหลนปู
กุ้งหลน
นี่หลนกุ้ง
อร่อยมาก
แล้วก็เครื่องเคียง
เครื่องเคียงแกงเขียวหวาน
แล้วนี่ก็แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
ลูกชิ้นปลากายอันนี้สายบัวผัดกุ้งแม่น้ำแบบโบราณอ๋อน้ำจิ้มที่คุณต้อยมาโบราณอาหารโบราณ
อืม น่าทานนะ
ตัวเล็กๆอ่ะ
ที่ร้านตะโกลายนะคะอยุธยา
เรื่องกินนะครับ เรื่องใหญ่นะครับ จะไปไหน2ตอนะครับ เต็มที่กับการกินเสมอครับ
ค่ะอันนี้นะคะจานแรก
อ่า
ก็เป็น
ใส่บัวกุ้ง
กับสายบัว
อืม
นะคะ จริงๆเนี่ยสายบัวเนี่ย คนโบราณชอบทานกัน
อืม
นะคะแต่พอดีดิฉันน่ะเป็นคนสมัยใหม่คุณแม่สอนให้ลองทาน
อ่า อืม
ก็เลยลองทานดู
ก็เลย จัดเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างอยู่ตรงนั้นไม่สะดวก
อืม อร่อยค่ะ
อืมแล้วลองลูกชิ้นปลากายเลื่อนมา ต้อยเลื่อนมาลูกชิ้นปลากาย ตาต่อชอบวันนี้ตาต้อยไม่ต้องชิมเดี๋ยวตาต่อชิมเองนะให้ตาต้อยถ่าย
อืม
เดี๋ยวตาต่อจะลองชิมลูกชิ้นปลากาย
อย่าลืมเอาหน้ากากออกนะคะ
ลืมเลยค่ะ นี่ต่อรอกันนะครับ
นี่นะคะลูกชิ้นปลากาย
วิถี New Normal ก่อนออกจากบ้านจะต้องใส่หน้ากากเพราะทุกที่นะถ้าคุณไม่ใส่หน้ากากเขาไม่ให้คุณเข้านะคะ
ใช่ เป็นไงคะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยข้าวเหนียวแบบตีนะ
อืม
ตีปลา
อืม
ไม่ใช่ว่าเหนียวแบบใส่แป้ง
อืมโอเคค่ะ
ดูแม่สามี ต่อนะคะปฏิบัติพี่สาว อาจจะต้อยลองดูหลนปู เพิ่งเคยเห็น
หลนปู หลนกุ้ง
เออหลนกุ้งผู้ผิด
กุ้งหลนนะคะจ้ะ
ชิมให้ท่านผู้ชมดูสิครับว่ารสชาติเป็นแบบไหน
ก็ จะเลือกที่แบบ ผักน้อยหน่อยเพราะใส่เนื้อกุ้งมาเยอะ
อืม อืม
นะคะ
ให้ดูเข้มข้นไง
ให้ดูเข้มข้นใช่
คุณน้าคะ ขอช่วยใส่น้ำจิ้มสองถ้วยค่ะ
เป็นไง อร่อย รสชาติเป็นไงล่ะ
กลมกล่อม
อืม
นัว
อืม
คือเป็นแบบที่มันไม่ข้นเกินไปแล้วก็ไม่ใสเกินไปนะคะท่านผู้ชม
อืม อืม กำลังดี คือไม่ใส่กะทิมากเกินไป
เป็นกุ้งหลนที่อร่อย
เพราะบางที่มันใส่กะทิมากเกินไปไงก็จะข้น
ใช่มันก็จะข้นนะคะ ไม่
ขอดูปลาหน่อยค่ะป้าหน่องค่ะรบกวนหน่อยค่ะ ขอปลา ขอไก่ มาถ่ายรายการก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
ค่ะ นี่ก็ไก่
อันนี้ไก่บ้าน
อ่าฮะ
ทอดเกลือนะคะ
แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรคะ ตามไม่ได้มาคะน้าเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนค่ะตาต้อย มันไม่มีรูปถ่าย
อันนี้ก็อร่อยค่ะ
อ่า นี่ก็เมนูต่อไป
อันนี้เมนูต่อไปนะคะอันนี้ช้อนกลางนะคะเป็นช้อนกลางของตัวเองด้วย
อืม อ่าฮะค่ะ อ่าฮะ อันนี้ปลาอะไรคะ
อันนี้เป็นปลา อะไรคะไปจับ
ราชนิกูลนี่ปลาอะไรคะ
มาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
อ๋อปลาเนื้ออ่อนอุ้ยตัวใหญ่เนาะ
ก็เป็นปลาน้ำเงินไง
เออ อ๋อ แล้วนี่ก็เป็นคะน้าปลาเค็ม
นะ อันนี้ก็คือคะน้าปลาเค็ม
น่ากินนะ
ตักทีเดียวเลยนะคะ
เออ แล้วก็ไก่คั่วเกลือ
คือ NewNormal นี่มันจะวิถีเหมือนแบบกินพระอะค่ะ
ใช่ อืม
กินบาตรพระกินข้าวในบาตร
อันนี้ก็เป็นไก่คั่วเกลือ
นะคะ แล้วก็ไก่คั่วเกลือเดี๋ยวจะชิมปลาก่อนนะคะ
อืม เราสั่งไม่เยอะสั่งแค่10 กว่าอย่างเองค่ะ ปลดล็อกนะคะ3 เดือน2ตอนไม่ได้พาท่านผู้ชมไปไหนเลย
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
คือรสชาติเขาเนี่ยไม่ต้องปรุงแล้วคือเขาปรุงมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม อืม
คืออร่อยดีนะคะ
โอเค
อันนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นร้านตะโกลาย
อืม ค่ะ
นะคะอยู่ฝั่งที่จะอยุธยานะคะ
ขาเข้ากรุงเทพ
ขา
ขาออกขาออกขาออก
ออกไปต่างจังหวัดค่ะขาออกไปที่สระบุรีอะไรทั้งหลายแหล่นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ ไงมื้อนี้ก็ขอทานก่อนนะคะอาจจะเจ้าแจ๊จอแจก่อนนะคะเพราะว่าเรามากันหลายคน
อืม ค่ะ อืม อืมเดี๋ยวมีอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายเพิ่ม
ใช่
มาอยุธยาต้องกินอะไรคะ
พี่ฝังจะไป
กุ้งแม่น้ำค่ะ
กุ้งแม่น้ำใช่ อันนี้สุกแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่าสุกแล้ว
อืม
แต่เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
อ่า อ่ะลองดูทานได้ไหมถ้าทานไม่ได้เดี๋ยวให้แม่อ้อม
ซองคือยังไม่ได้ทาน
สุกไหม
ไม่ตัวหนึ่งถ้าแบ่งครึ่งสองคนค่ะ
อ่า สุกไหม
อ๋อต้องสุกกว่านี้
ต้องสุกกันนี้โอเคเลื่อนไปใหม่
เดี๋ยวเราไปให้เขาทำใหม่
แล้วต้อยลองชิมทอดมันซีอร่อยเหมือนแม่เราทำตอนเด็กๆป่ะ ตีให้เนื้อเหนียว นี่ไงช้อนกลางก็มี
ทอดมันอาจจะกินไม่หมด
ช้อนกลาง
อืม
ต้อง
ตัวเอง
อืม
ทำแบบโบราณ
เยอะไปหรือเปล่ากับช้อนกลางตัวเอง
ก็มากินหลายอย่าง
อืม อ่ะลองดู
ไปถึงแล้วไม่อร่อย
นะถ้าทางจะตีมันเหนียวดี เนี่ยทอดมันต้องอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะต้องตีปลาให้เนื้อเหนียวไม่ใช่ใส่แป้ง
เหนียวเนึบ
แต่รุ่นใหม่นะไม่ตีค่ะ ทำแค่ขยำขยำขยำแล้วก็ปั้นทอด
ใช้เครื่องนวดอ่ะ
อืม เอาดูสิ เอาอะไรสู้คุณแม่แล้วกันนะเหมือนตอนเราเด็กๆไป
น่าจะร้อน
เป็นไง อร่อยนะ ร้อนใช่ไหม เพราะลูกชิ้นปลากายเขาอร่อยมาก
อิ่มจากมื้อแรกแล้วนะครับ2ต่อกำลังมุ่งหน้าไปที่เชียงใหม่นะครับและแน่นอนว่าการเดินทางในทริปนี้นะครับเดินทางโดยรถยนต์เท่านั้น
ชัดยัง
ได้ละชัดละ
อ่ะโอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงเขื่อนภูมิพลนะคะ
จังหวัด
จังหวัดตราดแต่ว่าต้องเข้าไปในตรงโน้นนะคะอีก 20 กิโลถึงจะถึงเขื่อนนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือจักรยานยักษ์เราก็เลยมาถ่ายรูปเอาไว้เพราะว่าเราจะต้องรีบตรงไปลำปางนะคะ
20 กว่ากิโล นะฮะ ใช่ นะฮะ เราจะไปไหว้พระธาตุลำปางหลวง
ใช่เรากลัว
ถ้าเข้าได้นะเพราะเราไม่รู้ว่าตอนคืนจะเปิดหรือเปล่า
ใช่หรือว่าปิดกี่โมงนะคะท่านผู้ชม
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตแบบ NewNormal นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นในรอบกี่ปีคะที่เรานั่งรถมาจากกรุงเทพ10ได้ไหม
10 กว่าปีแล้ว
เออเนาะเพราะตั้งแต่นั้นเรายังไม่เคยเลยนะ
ใช่
โชคดีพระพิรุณหยุดให้เราด้วยนี่นะคะ จักรยานยักษ์นะคะ เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก
น้ำกระป๋องจะอร่อยเนี่ย ติดท้องอยู่
ล่าเริงมากล่าเริงมาก
ผมสวยๆอ้อมหอมแบบ
อยากขึ้นไปขี่บนจักรยานและถ่ายรูป
ถ้าไม่ติดสถานการณ์โควิดนะครับ2ต่อของเราคงบินลัดฟ้าไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ แต่เพราะใจนะครับอยากไปเที่ยวนะครับจะไปรถยนต์ก็ต้องยอมครับ
ถึงเชียงใหม่แล้ว
ค่ะ แล้วเวลาต่อไปคือจะเข้าคือ
New Normal
New Normal นะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเว็บ
ใช่
ไทยชนะ
ใช่
แล้วก็สแกน
อ่า
สแกนเสร็จ
QR code นะคะ
แล้วก็กดเข้าไปนะคะ
เช็คอิน
แล้วเราก็ต้องกดเช็คอิน
ใช่ว่าเรามาถึงสถานที่แล้ว
ตอนออกนะ เราก็ต้องเช็คเอาท์
ค่อยเช็คเอาท์ออก
นะคะ
ต้องอย่าลืมนะคะเพราะบางที่นะคะเช็คอินเต็มเลยเดี๋ยวเช็คเอาท์ออกไม่มี
เช็คอินแล้วนะคะ
โอเค เห็นไหมพนักงานทุกคนก็ต้องใส่แมสนะครับ นี่เป็นวิถี New Normal นะคะท่านผู้ชม ใช่ แล้วก็คนก็จะนั่งโต๊ะเต็มไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็บรรยากาศร้านแยงซีเกียนะครับท่านผู้ชม
2ตอของเรามาถึงเชียงใหม่กันแล้วนะครับ ดีใจด้วยนะครับ กว่า 10 ปีนะครับที่ไม่ได้มาเชียงใหม่ด้วยรถยนต์กันเลยครับ
นี่ก็เป็นฟองเต้าหู้ห่อกุ้งนะคะ
ต้องค่ะ
นี่ก็เมื่อกี้
แต่ก็ทำแบบ
กุ้งฟองเต้าหู้นะคะ
จะ
ตอนนี้ก็เป็น
ต่อไงเขาชอบ
อันนี้เป็นเต้าหู้
เต้าหู้พริกเกลือ
เต้าหู้ พริกเกลือ
แล้วก็หมุนไก่ลองกินดู อันนี้ก็เป็นตีนไก่นะคะ เพราะเต้าหู้มันจะอมความร้อนไง
อ๋อ
แล้วก็นี่ก็เป็น
กุ้ยช่ายทอดค่ะ
กุ้ยช่ายทอดน่ากิน
อือฮึ ขอ
เอาทั้งลูกเลย
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
ไม่ตัด ไม่ต้องตัดค่ะ
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
ไม่ต้องสั่งเพราะว่าเขาสั่งมาแค่จานเดียวเขากลัวอ้วนค่ะ
ไม่ต้องตัดค่ะ
ต่อต้อยเขาร้อนปากนะคะท่านผู้ชมค่ะ กิน
ร้อนค่ะ
เต้าหู้เข้าไปค่ะ
โอเคเบาๆรสชาติเบาๆอร่อยอร่อยนะคะเป็นเป็ดปักกิ่ง
ใช่ไหม นะ เราบอกว่ามื้อเย็นเราทานแบบเบาๆนะคะ
เบามากเลยค่ะ เบามากนะคะ
เบามาก
กินหนังเป็ดเนี่ย
ใช่
กับแป้ง
ไม่สนใจ
แต่ว่าหนูน่ากินนะข้าวมากรอบ
ที่นี่ก็อร่อยที่นี่ก็อร่อย
ที่นี่ก็มีชื่ออยู่แล้ว
เขาแล่มาสวยงาม
ๆใช่ค่ะ
เราต้อยจะกินไหมคะ
สักชิ้นหนึ่งก็ได้
ถ้าชิมเนี่ยก็ลองชิมดู ได้บอกท่านผู้ชมด้วย
ขอ
ว่าอร่อยเหมือนหน้าตาไหม
น้องขอตะเกียบอีกอันหนึ่งค่ะ
โอเคไหม
น้ำจิ้ม
อ้วนอีกสักโลสองโลไม่ตายพี่เขา
แตงกวา
เขายังไม่กินเต้าหู้เพราะอะไรกลัวมันลวกปาก
ไม่ร้อนแล้วค่ะ
อันนี้คือแป้งนะ
ยังไงคะ อร่อยเหมือนเดิมใช่ไหม กรอบ
เออบางที่ไปกินแล้วมันเลี่ยนๆไม่อร่อย
นุ่ม ไม่เลี่ยน
อืม
มันเป็นสไตล์เราไงพี่ลินเหมือนพี่ก็แล่ติดหนังติดเนื้อเยอะ
วันนั้น วันนั้นไปกินที่ไหนไม่รู้ ไม่ใช่กรุงเทพอ่ะ
น้องขอผ้าเย็น
โอเค
อันนี้นะ
เขาก็
ขนมประกาศ
คะขนมผักกาด
ลองชิมดูซิเหมือนเดิมไหม ระวังร้อนปากนะครับต่อต้อย
มีเงินนะก็ไม่ใช่จะกินนู่นกินนี่ได้ว่าไหมตอนที่เวลาไม่มีตังค์อ่ะ กินได้ทุกอย่างแต่ไม่มีเงิน
ไง นุ่มต้องให้พี่สั่งชอบหัวประกาศนุ่ม
แป้งล้วน
แม่แป้งล้วนค่ะ
หัวประกาศแต่นุ่มไง
นิ่ม นิ่มแต่ว่าวันนี้มันขมๆหน่อย
อ๋อไม่เหรอ พี่สั่งลองดู
ขม ไม่รู้ขมอะไรก็ไม่รู้
ลองดูสิพี่สั่ง ใช่น่าจะคิวด้านนอกไง มาดูมันเหมือนมี
ขมไหม นะวันนี้หัวไชเท้าขม
แล้วก็ไม่อยากกินแป้งเลย
นะ
โอเค
เดี๋ยวให้ดรเหมา
แล้วนี่วันหัวไชเท้าขมนะคะ
อันนี้หัวไชเท้าผมไปหน่อย
แต่ว่าต้มไม่นี่ไงต้มติดรากเราก็ดี
แก่ นะคะคุณแก่
อืม
แก่ใช่
อ๋อแก่ใช่ไหม
อ๋อพี่ชอบอย่างนั้น
ที่ของโปรดต่อต้อย
แล้ว
ผักขม
อายุไม่ทำผมนะโอ้
ผักขม
นึ่ง
ยไม่มีใครเหมือนคุณลุงเลย
นึ่งค่ะ
ไข่เยี่ยวมา
ใช่
แต่เจ้าของเนี่ย
อันเนี้ยอร่อย
เจ้าของไทยประกัน
อืม อร่อย
เนี่ยอร่อยนุ่มเหมือนเดิมนะ โอเคค่ะนี่ก็เป็นมื้อแรกนะคะในเชียงใหม่นะคะ
มื้อเย็นค่ะ
สังคม New Normal
New Normal นะคะ
เดี๋ยวก็ดูนะว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปตะลุยที่ไหนบ้างนะคะ
รวยงั้นเราพี่ไม่เอา
ปลานึ่ง
ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
อ๋อปลาหิมะเหรอ
ใช่
เอางั้นโอเค
กินไม่ชอบ
ไม่ใช่อ้อมแพ้ปลาหิมะ
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อเหรอมีแพ้ปลาหิมะด้วยเหรอ
โหพี่เกือบตายอ่ะ
อ๋อเหรอ
ฉีดยาที่เข้าไอซียู
อืมอ๋อท่านผู้ชมรู้ไว้นะปลาหิมะมีแพ้ด้วยนะตอนแรกไม่รู้
ต้องเอาต้องเอาต้อง
อืม
นี่
นึกว่าแพ้เฉพาะคนแพ้อาหารทะเล
เออ เออ
ตอนแรกอะฉีดแค่สี่เข็มปรากฏว่า
นั้นเดี๋ยวนี้ มาอาหารหรืออะไรแต่ละอย่างเนี่ยนะ
พอไม่ไหว
ต้องดูว่ามีสารไหนที่เราแพ้ได้นะพี่ต้อยนะ
พี่รู้ว่าอ้อม หมอ ปากเขาตกใจ
ใช่
ของที่ไม่คิดว่าจะแพ้กับแพ้
อ่ะ
ใช่อ้อมรู้ได้ไงว่ากินปลาหิมะ
ได้
ก็
แพ้หรือวันนั้น
วันนั้น
อร่อยไหม
กินอย่างเดียวอ่ะ
โอเคนะ
วันนั้นกินปลาหิมะ
โอเค
อย่างเดียว
รายการ2ตวาไรตี้ทริป NewNormal นี้นะครับ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ